เห็นกล่องของเขาแบบนี้ทายกันถูกหรือเปล่าครับว่านี่คือมือถือรุ่นอะไร แต่เรามีคำใบ้ ทีม Pixel นั่นเอง วันนี้เรามี Google Pixel 5 5G มา unbox ครับพร้อมกับแกะกล่องทำมินิรีวิวชมกันว่าสมาร์ทโฟนเรือธงตัวล่าสุด Pure Android จาก Google ตัวนี้มีดีอะไรบ้าง คันมือ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัดจาก droidsans ครับ เรามีมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Google นั่นก็คือ Pixel 5 5G นั่นเองครับ มา unbox ให้ชมกัน กับสีพิเศษของรุ่นนี้ครับ Sorta Sage นะครับ ก็คือเป็นสีที่จะออกแนวแนวมิ้นท์หรือว่าสาระแหน่นั่นเอง เพราะว่าคำว่า sage มันแปลว่าสาระแหน่หรือว่าคำว่ามิ้นท์นะฮะ Sorta ก็แปลว่าประมาณคร่าวๆนะครับ เป็นการตั้งชื่อสไตล์กวนๆตามแบบฉบับของ Google นั่นเองนะครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีมาตรฐานคือ just black นะครับ ตัวนี้เนี่ย Pixel 5 5G นะครับ เมื่อ unbox ออกมาแล้วนี่ เห็นว่าฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ มีการใช้ดีไซน์แล้วก็ตัวของผิวสัมผัสมาเป็นแบบ matte ลวดลายก็จะออกมาในแนวของพวกหินอ่อน marble นะครับ คือจะเป็นแบบลื่นๆ แล้วก็ดูเหมือนกับใส่เคสอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้ใส่ครับ เป็นฝาหลังของ Pixel 5 แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูดีๆก็เห็นว่าตัวของโลโก้ตัว G ด้านล่างเนี่ยคือผิวฝาหลังจริงๆ ที่น่าจะเป็นกระจกนะครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ชั้นในลงไปไง แต่ว่าส่วนด้านบนเนี่ยก็มีการทำสีเคลือบเอาไว้ทั้งหมดเลย ทั้งตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังแล้วก็ขอบด้านข้างด้วย เดี๋ยวเราจะมาแกะ หน้าจอไปพร้อมกันเลยนะครับฟับ นี่ครับผม Pixel 5 ตั้งแต่แวบแรกที่ได้สัมผัสตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกว่า เฮ้ย ขนาด Sizing มันพอดีกับมือเรามาก เหมือนเกิดมาคู่กัน ซึ่งขนาดจอของ Pixel 5 นะครับ อยู่ที่ 6 นิ้ว เป็นหน้าจอ OLED นะครับ มีค่า refresh rate ที่ 90 Hz นะครับ สามารถจะเลือกปรับนะครับ ใช้เป็นหน้าจอแบบ 90 Hz ได้นะครับ เราก็เปิดไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะดูลื่นและก็เนียนตามมากขึ้นนะครับสำหรับการใช้งานกับหน้าจอ 90 Hz นะครับ ซึ่งในตระกูล Pixel รอบนี้นะครับ ทั้ง 4A 4A 5G แล้วก็ Pixel 5 เนี่ย เป็นรุ่นเดียวที่มี Smooth Display นะครับ คือสามารถจะปรับเรื่องของอัตรา refresh rate ได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม refresh หน้าจอเป็น 60 หรือ 90 Hz ซึ่งความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full HD Plus นะครับผมทั้ง 3 รุ่นเลย ชิปเซ็ตที่ใช้นะครับเป็น Qualcomm Snapdragon 765G มาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 ครับผม ซึ่งถ้าเกิดลองดูสัดส่วนหน้าจอต่างๆ ก็เห็นว่าขอบล่าง ข้างบน บางเท่ากันหมดนะครับ จะใช้เป็นตัวของหน้าจอแบบเจาะรูนะครับผมที่มุมซ้ายบน ก็จะมีตัวกล้องอยู่ นะครับตัวเครื่องนะครับก็ออกแบบมา เรียกว่าเป็นไซส์ที่ชอบมากๆ ความหนาปุ่มต่างๆเนี่ยยังมีเอกลักษณ์ความเป็น Pixel อยู่เหมือนเดิมนะครับผมด้านบนก็จะมีช่องไมโครโฟนตัวที่2นะครับด้านล่างก็จะเป็นลำโพงกับไมโครโฟนครับแล้วก็พอร์ต Type C ตรงกลาง ซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับจะมีตัวล่าง 1 จุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงบริเวณ speaker ลง earpiece ที่เราใช้คุยโทรศัพท์นี่แหละครับจะเป็นลำโพงตัวที่ 2 นะ มีการทำลูกเล่นก็คือตัวปุ่ม power นะครับจะเป็นแบบขัดเงาเอาไว้นะครับแต่ว่าตัวปุ่ม volume rocker หรือปรับเสียงเนี่ยก็จะมีการทำสีเคลือบไว้เหมือนกับฝาหลังนั่นเอง ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆก็เห็นว่าตัวเนี้ยเป็นสีเดียวกับโลโก้ Google ด้านหลังตรงนี้ ถูกใช่ไหมครับ นี่เป็นสีเขียวแบบเดียวกันนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ รอบนี้ Pixel 5 ก็กลับมาใช้เป็นแบบสแกนด้านหลังแล้วนะครับ ตอน Pixel 4 XL ตอนนั้นน่ะก็มาพร้อมกับในตัวสแกนใบหน้า กับเซ็นเซอร์แบบ 3 มิติ ซึ่งก็จะมีปัญหาในหลายประเทศที่เอาไปวางจำหน่ายแล้วอาจจะไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้สแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกหน้าจอได้นั่นเอง ส่วนตัวกล้องของ Pixel 5 รอบนี้นะครับ ก็มีเลนส์ Ultra Wide มาให้แล้ว ก่อนหน้านี้มันจะเป็นกล้องหลักแล้วกล้อง telephoto ซึ่งหลายคนก็บ่นว่าคือมันแค่ซูม optical ไป step เดียวอะ่ะ มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก Ultra Wide เนี่ยคนได้ใช้มากกว่า รอบนี้ก็เลยมาเป็นนะครับ กล้องคู่เลนส์หลักความละเอียด 12 ล้าน Pixel ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide ครับมาพร้อมกับความละเอียด 16 ล้าน Pixel แล้วก็จะมีหลอดไฟ LED flash ครับด้านบนเป็นแบบ Dual LED คือมีไฟ 2 ดวงนะครับ และสังเกตดูจะเห็นว่ามีรูอีกหนึ่งรูตรงนี้นะครับ เป็นไมโครโฟนตัวที่ 3 ครับ เผื่อไว้ช่วยในการถ่ายวิดีโอบันทึกเสียงต่างๆ และที่ด้านล่างก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับช่วยในการวัดแสง พลิกมาที่ด้านหน้านะครับ ตัวกล้องเซลฟี่ความละเอียด 8 ล้าน Pixel นะครับผม ได้เห็นรอบตัวเครื่องของ Pixel 5 กันแล้วนะครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งจุดที่หลายคนน่าจะมีคำถามแล้วก็อยากรู้ว่า เฮ้ย ของเราเป็นหรือเปล่า นั่นก็คือส่วนของหน้าจอด้านบนนะครับ ที่มีข่าวมานะครับว่าหลายๆคนเจอปัญหาว่า Pixel 5 นั้นมีอาการจออ้า ก็คือมันเผยออกมาหรือว่าดีดออกมาจากตัว เคสหรือว่าตัวฝาหลังนั่นเองนะครับ ปรากฏว่าลองเช็คดูแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นมาประมาณ 3-4 วันนะครับ ยังไม่มีอาการว่าจอมันจะเด้งออกมาจากตัว body เครื่องนะครับ ถือว่ารอด ปลอดภัยไปนะครับ ด้วยความที่เป็นเครื่องหิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้วเจอเนี่ยก็คงจะ เซ็งเหมือนกัน เพราะขนาดที่อเมริกานะครับ เขาบอกว่าจะเอาไปเคลม Google Google เองบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเป็นอาการปกติ แล้วก็ไม่ส่งผลต่อระบบ IP68 หรือว่าการกันน้ำกันฝุ่นด้วย <laughs> คือไม่เข้าใจว่า จอมันง้างออกมาอ้าออกมาแล้วอะยังไม่เคลมอีกเหรอ นี่ประหลาดใจมากเหมือนกันครับว่าทำไม Google ถึงตอบแบบนั้น ไม่ได้มีข่าวแค่เฉพาะเรื่องของตัวเครื่องกับจออ้านะครับ ตัวชิปเซ็ต Snapdragon 765 นะครับบน Pixel 5 เนี่ยก็เห็นว่าถูกลด clock speed ลงมาด้วยนะครับผมเพื่อให้สามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าให้มันมีอาการช้าหรืออืดตรงไหนนะครับ ยังคงลื่นไหลแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติอยู่ คราวนี้มาต่อที่เรื่องของ Android 11 นะครับบน Pixel 5 กันบ้าง UI การใช้งาน ด้วยความที่เป็น Pixel นะครับ ความลื่นไหลทุกสิ่งอย่างหน้าจอ UI มันก็ มาอยู่แล้วแหละ Google ทำนะครับ แต่สิ่งที่หลายคนกังวลและแอบเซ็งกันก็คือว่าทำไมทาง Google ถึงเลือกใช้เป็น Snapdragon 765 กับเจ้า Pixel 5 ตัวนี้ คือก็ต้องบอกว่าเราเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดถามการใช้งานโดยรวมนะครับ ความลื่นไหลความแรงของ Snap 765 เนี่ย มันก็พอสำหรับการใช้งาน Android อยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องของการใช้งานทั่วไปหรือว่าการเล่นเกมเปิดแอปต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย รวมถึงเรื่องของ 5G อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า Pixel 5 รองรับ 5G ก็จริงนะครับ แต่ว่าคลื่นในเมืองไทยรวมถึงการรองรับคลื่นในประเทศไทยเนี่ย ตัวนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เครื่องอเมริกา คลื่น 5G ในอเมริกาเนี่ยมันคนละความถี่กับในบ้านเรา รวมถึงทาง Google เองไม่น่าจะมีการเปิดใช้ 5G ทุกคลื่น บน Pixel 5 ก็เป็นได้นะครับ คือในการตั้งค่ามีให้เลือกแหละ แต่ไม่สามารถเกาะคลื่น 5G ตอนนี้ในบ้านเราที่เป็น 2006 หรือว่า อนาคต 3,500 มาอาจใช้ได้ไหมก็ยังไม่แน่ใจ หรือตัว 700 ยังไงต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกเครื่องหิ้วที่เข้ามาขายในไทยเนี่ย ใช้ 5G ไม่ได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันและฟีเจอร์ของ Android 11 นะครับผมที่ทาง Google ได้แนะนำกันเข้ามาก็จะมีตั้งแต่เรื่องของตัวของแถบแจ้งเตือน notification bar ครับที่มีการรวมเอาพวก media player เอาไว้ ถ้าเกิดว่าเรามีการเล่นเพลงต่างๆนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาในส่วนของ Quick Setting ตรงนี้เด้งมาเลย แล้วก็สามารถจะเลือกปรับเปลี่ยน player ได้นะครับ ส่วนปุ่ม power นะครับ Google ก็มีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับเข้ามาจากเดิมที่แบบว่ากด power ปุ๊บ มีให้แบบเปิดเครื่องปิดเครื่องพอแล้ว อันนี้มีการใส่นะครับทางลัดในการควบคุมอุปกรณ์ Google Home ภายในบ้านเข้ามาด้วย ถ้าเกิดเรามีพวกหลอดไฟกล้องวงจรปิดนะครับหรือว่าพวกปลั๊กไฟต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับ Google Home เอาไว้นะครับ ก็สามารถจะกดสั่งเปิดปิดจากที่หน้า power menu ได้เลย แล้วก็รอบนี้นะครับก็มีเรื่องของการปรับแต่ง หรือว่า Customize นะครับตัวของไอคอนต่างๆ แล้วก็ฟอนต์รวมถึงสีสันในการใช้งานด้วย หรือจะบอกง่ายๆว่าทาง Google นะครับมีการเพิ่มส่วนของธีมเข้ามาใน Android 11 นะครับให้เราสามารถจะปรับแต่งให้เป็นสไตล์ที่เราชื่นชอบได้นั่นเอง เห็นไหมปกติจะมีแค่ wallpaper มีพวก widget ครับนี่มีรูปแบบให้ด้วย รูปแบบคืออะไรนี่ไงมีหมดเลยนะ ตั้งแต่เรื่องของตัวอักษรนะครับลักษณะไอคอนต่างๆ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับเห็นไหมมีให้เลือกมาหลายแบบ ลองเป็นสีเขียวไหมตึ้ง เนี่ยก็จะเปลี่ยนให้ดูว่าเป็นสีเขียวนะครับ พวกฟอนต์ต่างๆก็เปลี่ยนไปด้วย ลักษณะไอคอนจะเป็นแบบ diamond cut แบบเป็นแปดเหลี่ยมไหมเป็นวงกลมนะครับชอบแบบไหนก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลยเห็นไหม มีหลากหลายโทนสีนะ แล้วก็พวกตาราง grid ต่างๆครับ ต้องการความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เลือกปรับได้ Wallpaper ก็ จะมีหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นลักษณะของตัวที่ผมชอบก็จะเป็น จักรวาลมีชีวิตนะครับ พวกที่เป็นลักษณะของหลอดไฟ ตามหัวเมืองต่างๆ ที่จะเปลี่ยนไปตามวันนะครับ หรือว่าเป็นแบบสภาพวิวทัศน์ของเมืองที่มีรถวิ่งผ่านไปมามีลมพัด เนี่ยทะเลที่แบบขยับเคลื่อนไหวตลอดประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาต่อที่เรื่องกล้องถ่ายภาพครับที่หลายคนชื่นชอบนะครับ ภาพจาก Pixel เรื่องการประมวลผล การใช้ AI Engine มาช่วยในการถ่ายภาพนะครับ เช่นภาพกลางคืนก็สว่างแบบกลางวันได้ รวมถึงภาพ Portrait นะครับที่สามารถจะตัดลายฉากหลังได้เนียนมากๆ โดยตรงนี้นะครับทาง Google เนี่ยเขามีการพัฒนาตัวของ Pixel Visual Core นะครับเป็นชิป Neural Engine นะครับเข้ามาเสริมให้การประมวลผลภาพถ่ายต่างๆ รวมถึงการฟังคำสั่ง Google Assistant เนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็กลายเป็น Neural Engine นะครับใช้ใน Pixel 4 แต่ปรากฏว่าพอมาเป็น Pixel 4a แล้วก็ Pixel 5 นั้น ไอตัวชิปตรงนี้นะครับหาย คือไม่มีการเอามาใช้งานแล้ว หลายคนก็งงว่าทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ Google ก็บอกว่าแค่หายไปชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาแน่นอน พร้อมกับตัวของ Project Soli นะครับ หรือว่าตัวสแกนใบหน้า สแกนวัตถุ 3 มิติบน Pixel 4 อ่ะ ก็เดี๋ยวอาจเห็นกันในรอบหน้า แต่ว่าไม่ใช่ในรุ่นนี้นะครับ ทั้ง Pixel 4a แล้วก็ Pixel 5 ไม่มีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนไปถ่ายภาพนะครับ ถ้าเราเลือกเปิดพวกโหมดกลางคืนนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกโหมดการถ่ายภาพแบบ Portrait ละลายฉากหลังเนี่ย พอถ่ายเสร็จปุ๊บ มันจะมีเวลาในการประมวลผลแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนๆครับที่ใช้เป็นชิปเซ็ตตัวท็อป แล้วก็มีตัวชิปเซ็ตมาช่วยเสริมนะครับ เวลาในการประมวลผลมันจะแบบปึ๊ดปึ๊ดวิ่งหมุนเงี้ยตึ๊ดเสร็จเลยปึ๊ดเสร็จ แต่อันนี้พอเป็นชิปรองลงมาตัวชิป AI Neural Engine หายไปแล้ว มันก็เลยทำให้ประมวลผลอาจจะมีอาการต้องรอแป๊บหนึ่งแบบวิ่งตึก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  ปกติของ Pixel ก็จะมีการถ่ายภาพ ถ้าเป็นภาพพวกบุคคล Portrait เขาจะเก็บไว้ 2 ไฟล์ครับคือเป็นภาพปกติกับภาพที่ละลายฉากหลังเอาไว้แล้วนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ แตะขึ้นมาตึ๊บก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์ด้วยกัน ก็จะเป็นไฟล์ก่อน depth ที่เป็นไฟล์หลักกับไฟล์ที่หลัง process เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี depth ขึ้นมาให้นะครับ แต่สุดท้ายนะครับภาพถ่ายจาก Pixel ก็ยังเป็นอะไรที่สวยงาม และก็มีการปรับตัวเรื่องของสีสัน Dynamic Range ได้ดีมากๆรุ่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนจะไปดูภาพถ่ายนะครับ อยากให้ดู UI กล้องของ Pixel ตัวใหม่กันก่อน ที่ผมชอบก็คือนี่เลย ยกขึ้นมาปั๊บนะครับ มันมี Level Meter บอกเลยว่า 1-2 องศาพวกนี้นะครับ เห็นไหมเฮ้ยเตี้ยไปเตี้ยไปพลิกขึ้นมาหรือเอียงไปเห็นนะ เอียงไป 14 องศาเลยนะคุณ เอาขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครชอบถ่ายรูปแล้วเอียงเจอปัญหานะครับ Pixel 5 ดีมากๆ ช่วยได้ <laughs> UI กล้องก็เป็นมาตรฐานของ Pixel นะครับผมมีตัวเลนส์ Ultra 0.6 นะครับ 1 แล้วก็มีซูม 2 เท่า แต่นี่เป็นดิจิตอลครับ เพราะว่าชุดเลนส์อย่างที่บอกเป็น wide กับ Ultra Wide นะครับ ชึบนะครับก็จะมีตัวของภาพบุคคลนะครับเป็น Portrait นะฮะมีโหมดกลางคืน เลื่อนกลับมาตึ๊กตึ๊กตึ๊ก มีโหมดวิดีโอนะครับแล้วก็ส่วนเพิ่มเติมก็จะมีตัวของพาโนรามาภาพ360องศา แล้วก็ตัวของ Google Lens นะครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดจะตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ สไลด์ลงมาตรงนี้ก็จะมีตัวของการเปิดปิดแฟลชนะครับรูปถ่ายเคลื่อนไหวก็คือการถ่ายภาพพร้อมกับวิดีโอสั้นๆติดมาด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอัตราส่วนการตั้งเวลาพวกนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดตั้งค่าเพิ่มเติมก็แตะเข้าไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ ก็สามารถจะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ คราวนี้ก็ดูตัวอย่างภาพถ่ายจาก Pixel 5 กันได้แล้วนะครับ ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับฉบับย่อให้กับใครที่ต้องการจะซื้อหรือว่าอยากลอง Pixel 5 นะครับว่ามันมีความแตกต่างอะไรบ้างรวมถึงใครที่ตอนนี้ยังถือ Pixel 4 อยู่นะครับจะเปลี่ยนเป็น 5 ดีไหมก็อาจจะได้ไอเดียพอสมควรนะครับว่าตัว Pixel 4 มันเป็นกล้อง telephoto แต่ว่าตัวนี้เป็นกล้อง Ultra Wide นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสเปคชิปเซ็ตบางอย่างเช่นตัว Neural Engine ที่หายไปเนี่ย ก็น่าจะทำให้หลายคนคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมาช่วยเรื่องการถ่ายภาพประมวลผล AI ต่างๆแล้วก็การประมวลผลคำสั่งจาก Google Assistant ด้วยนั่นเองนะครับส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับของ Pixel 5 ที่แถมมานะครับมาดูกันดีกว่า ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับมาตรฐานของเรานะครับเป็นแบบ1ซิมนะ แล้วก็เติมเมมไม่ได้เนาะ อันนี้เป็นสาย Type C 2 ฝั่งนะครับผม1เส้นอันนี้ก็เป็นหัวแปลงนะครับจาก USB Type A เป็น Type C นะครับ ส่วนตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Type C นะครับรองรับ USB Power Delivery นะครับที่ 18 วัตต์นั่นเองแล้วก็มีหูฟัง Pixel Buds แบบที่เป็นสายมาให้ด้วยนะครับเป็นแบบ Type C นะอันนี้นี่ นะครับ เป็นแบบ ใส่เข้าไปในหูแล้วก็จะมีตัวเนี้ยตัวยางล็อกเอาไว้ข้างในไม่ให้หลุดคือไม่เชิง in-ear นะเป็นแบบ ครึ่งหนึ่งอะระหว่าง earbud กับ in-ear นึกออกใช่ไหม แบบใส่เข้าไปนิดนึงแล้วก็มีตัวล็อกแกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วเห็นหม้อแปลงลืมเลยว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับความจุ 4,080 มิลลิแอมป์นะครับผมเผื่อใครสนใจส่วนใครที่กำลังคิดคิดอยู่นะครับว่าจะเล่น Pixel 4a 5G หรือว่า Pixel 5D นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าความแตกต่างของมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 จุดใหญ่ก็คือเรื่องของขนาดตัวเครื่องหน้าจอของตัว Pixel 5 นั้นอยู่ที่ 6 นิ้วแต่ Pixel 4a 5G จะอยู่ที่ 6.2 นิ้ว คือใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าตัวของ Pixel 4a 5G เนี่ยค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 60 Hz เท่านั้นนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของพอร์ตนะครับตัว Pixel 4a 5G เนี่ยจะมีช่องหูฟัง 3.5 ให้เราสามารถเสียบหูฟังแล้วใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ Pixel 4a 5G มีความจุน้อยกว่าตัวนี้ 4,080 ตัวนั้น 3,885 ที่เหลือก็จะเป็นตัวหน้าจอกับ body นะครับตัวนี้เป็น Gorilla Glass 6 แต่ว่า Pixel 4a 5G เนี่ยเป็น Gorilla Glass 3 นะครับรวมถึง Wireless Charge แล้วก็การชาร์จไร้สายแบบย้อนกลับด้วยอันนี้ก็สามารถไปชาร์จอุปกรณ์เสริมต่างๆได้นะครับวางแปะด้านหลังปุ๊บเหมือนเดิมแต่ว่า Pixel 4a 5G นั้นจะไม่มีระบบ Wireless Charge นะครับเนี่ยตอนแรกบอกว่า 2-3 อย่างนับไปนับมาก็หลายอย่างเหมือนกันนะประมาณ 5-6 อย่างทีเดียวนะครับผมก็ยังไงเผื่อใครต้องการจะเล่น Pixel นะครับก็ลองไปเลือกกันดูแล้วกันว่าจะหยิบ Pixel 5 หรือว่าเป็นตัว 4a 5G ดีแต่เอาจริงแล้วทั้งคู่เนี่ยเราไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะรองรับการใช้งาน 5G ในเมืองไทยหรือเปล่านะครับ แต่มองว่าตัว Pixel 5 นี่ขนาดมันดีมากๆเลยอะชอบ ติดใจ ใครที่อยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมครับหรืออยากถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Pixel และก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับผม และสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้droidsansด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เทปหน้า เห็นว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีอะไรมินิมินิหรือ Pro Max สักอย่างมาแกะกล่องให้ชมกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ แต่ชอบจริงอะ ขนาดมันได้มากเลยอะ ต้องดูมินิ ว่าไซส์จะใกล้เคียงกันหรือเปล่า